ล่าสุดชายแดนลุกเป็นไฟอีกแล้วครับ ทหารเขมรเดือด หัวร้อนจัดจัดๆโวยวายไม่พอใจที่ทหารไทยกั้นรั้วลวดหนาม พยายามรื้อลวดหนามและข้ามเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยต่อหน้าต่อตา ลืมไปแล้วหรือเปล่าครับ ว่าที่ตรงนั้นมันเป็นของเราไปแล้ว งานนี้คิดว่าไทยเราจะยอมง่ายๆเหรอ เรื่องมันเป็นยังไงไปฟังกันครับ
แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำคลิปสไตล์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการวางรั้วลวดหนามของทหารไทย มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีปัญหาการปะทะกันก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการเจรจาหยุดยิง แต่ความเชื่อใจระหว่างกันมันยังไม่มี ฝั่งไทยมองว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นเขตของเรา และมีความเสี่ยงว่าฝั่งกัมพูชา หรือชาวบ้านฝั่งเขาอาจจะข้ามมาฝั่งไทย หรือมีการเคลื่อนกำลังมาจ่อแนวชายแดน ก็เลยตัดสินใจเอารั้วลวดหนามไปกั้นไว้ เหมือนเราทำรั้วบ้านตัวเองเพื่อกันคนเดินล้ำเข้ามา ซึ่งฝั่งทหารไทยก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ และเป็นสิทธิ์ในการป้องกันตัว แต่ฝั่งกัมพูชาเขาไม่คิดแบบนั้น เขามองว่าพื้นที่ที่ไทยไปวางรั้วหนาม มันอยู่ในเขตที่เขาอ้างว่าเป็นของเขา พอไทยเอารั้วไปกั้น เขาก็เลยบอกว่านี่มันเป็นการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชา เพราะคำว่าอธิปไตยในความหมายของเขา ก็คือสิทธิสูงสุดในการใช้พื้นที่ และตัดสินใจว่าจะทำอะไรในพื้นที่ของตัวเอง การที่ไทยไปตั้งรั้วในพื้นที่ที่เขามองว่าเป็นของเขา เท่ากับไทยไปสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวร หรือกึ่งถาวรในบ้านคนอื่น โดยไม่ได้ขออนุญาต มันก็เลยกลายเป็นการเข้าไปยึดครอง หรือแสดงสิทธิ์เหนือพื้นที่แบบที่เขารับไม่ได้ พอเขามองว่าไทยละเมิดแบบนี้ ฝั่งทหารกัมพูชาก็เลยจัดกำลังเข้าไปถอนรั้วหนามออก เพื่อเป็นการแสดงจุดยืนว่าพื้นที่นี้ยังอยู่ในสิทธิ์ของเขา การรื้อออกมันก็เหมือนการประกาศต่อหน้าสังคมว่า ฉันไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรในพื้นที่ที่ฉันอ้างสิทธิ์ ถ้าปล่อยรั้วหนามไว้ มันจะกลายเป็นเหมือนหลักฐานว่าพื้นที่ตรงนั้นไทยควบคุมอยู่จริง ๆ เพราะในทางการเมืองชายแดน ถ้าฝ่ายหนึ่งสร้างสิ่งกีดขวาง หรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว อีกฝ่ายไม่ทำอะไร ก็จะถูกใช้เป็นเหตุผลในอนาคตว่า อีกฝ่ายยอมรับโดยปริยายว่าไม่ใช่ของตัวเอง พอเข้ารื้อออกแล้วมันกระทบไทยยังไงบ้าง ต้องบอกว่าฝั่งไทยเสียเปรียบในเชิงยุทธวิธีเล็กน้อย เพราะรั้วลวดหนามมันเป็นสิ่งกีดขวางที่ช่วยชะลอการเคลื่อนกำลัง หรือการล้ำแดน การที่รั้วถูกเอาออกก็เหมือนเปิดช่องโล่ง ถ้าฝั่งโน้นจะเคลื่อนกำลัง หรือมีใครล้ำเข้ามาก็ง่ายขึ้น นอกจากนี้ในทางจิตวิทยาการเมือง มันก็เป็นเหมือนการที่ไทยถูกหักหน้า เพราะตั้งรั้วไว้เพื่อแสดงสิทธิ์ในพื้นที่ แต่ถูกอีกฝ่ายเข้ามารื้อออกต่อหน้าต่อตา แถมมีภาพออกสื่ออีก ก็กลายเป็นภาพลักษณ์ว่าไทยควบคุมพื้นที่ตรงนั้นได้เต็มร้อย แต่ถ้ามองในมุมของทหารไทย เขาก็ยืนยันว่าการวางรั้วลวดหนามมันอยู่ในพื้นที่ที่ไทยถือว่าเป็นเขตของเรา เขาอธิบายว่าเราไม่ได้ไปตั้งรั้วในบ้านคนอื่น แต่ไปตั้งในพื้นที่ที่เรามีสิทธิ์และใช้เป็นแนวป้องกัน ไม่ได้มีเจตนาจะบุกยึดพื้นที่ใหม่ ทหารไทยยังบอกด้วยว่าการวางรั้วหนามเป็นเรื่องปกติของการรักษาความปลอดภัยชายแดน โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เพิ่งมีการปะทะกันหมาดๆ เพราะรั้วแบบนี้ช่วยกันความเสี่ยงทั้งจากทหารฝ่ายตรงข้าม และจากการที่ชาวบ้านอาจข้ามแดนโดยไม่ตั้งใจ พูดกันตรงๆ ฝั่งไทยมองว่ากัมพูชาขยายความเกินจริงไป เพื่อสร้างภาพว่าถูกละเมิด เพื่อใช้กดดันไทยในเวทีเจรจาและสื่อระหว่างประเทศ เพราะถ้าฝั่งเขาไม่พูดเรื่องละเมิดอธิปไตย เขาก็จะเสียโอกาสใช้เรื่องนี้เป็นแต้มต่อ แต่ในทางกลับกัน ฝั่งไทยก็ต้องระวังไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม เพราะถ้าตอบโต้แรงเกินไป มันอาจกลายเป็นการเปิดฉากปะทะใหม่ และจะเสียภาพลักษณ์ในสายตานานาชาติ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือนเพื่อนบ้านที่รั้วบ้านมันไม่ชัด ต่างคนต่างบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของตัวเอง วันหนึ่งเราก็ไปปักรั้วหนามกันหมาเข้าบ้าน แต่เพื่อนบ้านดันบอกว่านี่มันบ้านเขา เขาก็เลยมารื้อรั้วเราออก เพราะไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดว่าตรงนั้นเป็นของเรา แล้วเขาก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าเรานี่แหละที่ล้ำเส้น ผลกระทบระยะยาวก็คือพื้นที่ตรงนั้นจะกลายเป็นจุดเสี่ยงตลอดเวลา เพราะทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอม ทั้งไทยก็จะหาทางป้องกันพื้นที่ในแบบอื่น และกัมพูชาก็จะเฝ้าจับตาไม่ให้ไทยทำอะไรที่เขามองว่าเป็นการแสดงสิทธิ์อีก ส่วนในเวทีเจรจา เรื่องรั้วหนามนี้จะถูกหยิบมาเป็นตัวอย่างว่าทั้งสองฝ่ายยังมีความเห็นต่าง และยังไม่สามารถสร้างความไว้ใจกันได้ แต่จริงๆต้องบอกแบบนี้ครับ ว่าเรื่องมันเริ่มจากความตึงเครียดชายแดนที่มันสะสมมานาน พื้นที่ตามแนวเขตแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะแถวจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานี ไปจนถึงโซนพระวิหาร มันมีพื้นที่หลายจุดที่ยังไม่ได้ตกลงกันแบบชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของจริง กฎหมายระหว่างประเทศบางส่วนอ้างตามแผนที่โบราณที่ทำสมัยฝรั่งเศสปกครองกัมพูชา แต่ไทยก็มีหลักฐานอีกชุดที่บอกว่าพื้นที่พวกนี้อยู่ในเขตไทยมาตลอด พอแผนที่ไม่ตรงกันก็เลยมีพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ทับกัน สรุปง่ายๆ ฝั่งกัมพูชาโวยเพราะมองว่ารั้วหนามไปตั้งในพื้นที่ที่เขาอ้างสิทธิ์ จึงถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย การละเมิดในที่นี้คือการเข้าไปสร้างสิ่งกีดขวาง หรือแสดงสิทธิ์เหนือพื้นที่ที่เขาเชื่อว่าเป็นของเขา และต้องรื้อถอนเพื่อไม่ให้เกิดการยอมรับโดยปริยาย ฝั่งไทยมองว่าพื้นที่นั้นเป็นของเรา และตั้งรั้วเพื่อความปลอดภัย ไม่ได้บุกหรือยึดครอง การรื้อถอนกระทบไทยในเชิงยุทธวิธีและภาพลักษณ์ แต่ไทยก็ยังยืนยันจุดยืนว่าพื้นที่นั้นอยู่ในสิทธิ์ของเราเต็มที่ครับ ประเด็นร้อนต่อมาครับ ไทยเราให้เหตุผลว่าใช้รั้วลวดหนามเพื่อป้องกันการบุกรุกหรือการละเมิดแนวชายแดน เรื่องการที่ไทยให้เหตุผลว่าใช้รั้วลวดหนามเพื่อป้องกันการบุกรุกหรือการละเมิดแนวชายแดน มันไม่ได้เป็นแค่ข้ออ้างลอยๆนะครับ แต่ถ้าเราไปดูในพื้นที่จริง จะเข้าใจเลยว่ามันมีเหตุผลและมีประโยชน์หลายอย่างที่มองไม่เห็นจากแผนที่หรือข่าวสั้นๆ ชายแดนไทยกับกัมพูชา โดยเฉพาะโซนที่เป็นปัญหาตอนนี้ มันไม่ได้เป็นเส้นตรง หรือมีเสาเขตชัดเจนเหมือนรั้วบ้านในเมืองนะครับ พื้นที่มันมีป่า มีทุ่ง มีทางเดินเล็กๆ ที่คนท้องถิ่นใช้สัญจรกันมานาน บางทีเส้นแบ่งประเทศมันก็ผ่านกลางหมู่บ้าน ผ่านไร่ ผ่านป่า คนอยู่แถวนั้นถ้าจะเดินข้ามไปอีกฝั่งก็ง่ายมาก ไม่ต้องใช้รถหรือถนนใหญ่ด้วยซ้ำ เพราะมันโล่งและเชื่อมถึงกัน พอไม่มีสิ่งกีดขวางที่เห็นชัด การบุกรุกหรือล้ำเส้นแดนก็เกิดได้ง่าย ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทหารไทยก็เลยมองว่าการเอารั้วลวดหนามไปกั้น มันช่วยทำให้แนวชายแดนที่ไม่ชัดเจน เป็นเส้นที่เห็นได้ด้วยตา คนจะได้รู้ว่าตรงนี้อย่าข้ามนะ มันคือเขตที่เราควบคุมอยู่ โดยเฉพาะหลังจากเพิ่งมีเหตุประทะกันไปหมาดๆ ความไว้วางใจมันแทบไม่มี ถ้าปล่อยให้พื้นที่โล่ง ฝ่ายตรงข้ามก็อาจใช้ช่องว่างนี้ส่งกำลังเข้ามา หรือทำอะไรที่ยั่วยุได้ง่ายขึ้น ประโยชน์ของรั้วลวดหนามที่คนทั่วไปอาจมองข้าม ก็คือมันไม่ได้แค่ป้องกันคนหรือทหารจากฝั่งตรงข้าม แต่ยังป้องกันการลักลอบของผิดกฎหมาย เช่น อาวุธ ยาเสพติด หรือแม้แต่การตัดไม้ทำลายป่าที่มักเกิดในพื้นที่ชายแดน ถ้าพื้นที่โล่ง คนที่คิดจะลักลอบก็ทำได้ง่าย แต่พอมีรั้วหนาม มันต้องใช้เวลาตัดหรือเลี่ยงไปทางอื่น ทำให้ทหารมีเวลาในการตรวจจับหรือเคลื่อนกำลังเข้ามาสกัดได้ รั้วลวดหนามยังมีข้อดีตรงที่ติดตั้งได้เร็ว ราคาถูก และปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ไม่เหมือนกำแพงถาวรที่สร้างยาก ใช้เวลานาน และอาจถูกมองว่าการยึดครองพื้นที่แบบถาวรเกินไป จนสร้างแรงกดดันทางการเมือง การใช้รั้วลวดหนามจึงเป็นเหมือนการตั้งสิ่งกีดขวางชั่วคราวที่มีประสิทธิภาพพอสมควร และถ้าจำเป็นก็สามารถรื้อออกได้ง่ายกว่ากำแพงหรือสิ่งปลูกสร้างอื่น ในแง่ของการป้องกันมันอาจจะไม่ได้หยุดคนหรือทหารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะถ้าใครคิดจะข้ามจริงๆ ก็สามารถตัดลวดหนามหรือหาทางอ้อมได้ แต่สิ่งที่มันทำได้แน่ๆ คือชะลอเวลาและบังคับให้ผู้บุกรุกต้องเปิดเผยตัวเองมากขึ้น ลองคิดภาพว่าถ้าพื้นที่โล่งๆ คนสามารถวิ่งผ่านไปได้ในไม่กี่วินาที แต่ถ้ามีรั้วหนาม เขาต้องหยุด ตัดหรือมุด ซึ่งใช้เวลาเพิ่มขึ้น และเวลานั้นแหละที่ทำให้ทหารมีโอกาสเห็นและเข้าจัดการ อีกเรื่องที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือ การมีรั้วหนามช่วยให้ทหารลาดตระเวนทำงานง่ายขึ้น เพราะมันกำหนดแนวที่ชัดเจนในการเดินตรวจ ถ้าไม่มีรั้ว เส้นแบ่งมันเลือนเลือน ทหารก็ต้องคอยจำหรือใช้ จี พี เอส ซึ่งในพื้นที่ป่ามันไม่สะดวก แต่พอมีรั้วก็เหมือนมีเส้นนำสายตาว่าต้องตรวจตรงไหน ช่วยลดความผิดพลาดได้เยอะ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เพิ่งมีการปะทะกัน ความเสี่ยงในการที่ฝ่ายตรงข้ามจะล้ำเข้ามามันสูงมากครับ การตั้งรั้วหนามจึงเป็นเหมือนการส่งสัญญาณชัดๆ ว่าเรากำหนดเส้นนี้เป็นแนวป้องกัน ถ้าข้ามมาก็ถือว่าละเมิดแล้วนะ มันทำให้คู่กรณีต้องคิดหนักก่อนจะเคลื่อนไหวใดๆ เพราะรู้ว่ามีหลักฐานอยู่ต่อหน้า ฝั่งไทยก็เลยให้เหตุผลชัดเจนว่า เราไม่ได้ตั้งรั้วเพื่อยึดพื้นที่ของใคร แต่ตั้งเพื่อป้องกันการบุกรุกและรักษาความปลอดภัยของเราเอง และก็เป็นสิทธิ์ที่ประเทศมีในการป้องกันตัวตามหลักสากล การมีรั้วลวดหนามในพื้นที่ที่ไทยมองว่าเป็นของเรา ยังช่วยให้เราไม่ต้องส่งกำลังไปยืนประจำทุกจุดตลอดเวลา เพราะรั้วทำหน้าที่เป็นสิ่งเตือนและสิ่งกีดขวางแทนได้บางส่วน จะบอกว่ามันป้องกันได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกำแพงสูงๆ แต่ในบริบทของชายแดนที่ต้องการความรวดเร็วและยืดหยุ่น รั้วหนามถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงพอสมควร มันทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเข้ามาแบบเงียบๆได้ง่ายๆ และทำให้ทุกการเคลื่อนไหวต้องผ่านการคิดและวางแผนมากขึ้น ดังนั้นเวลาที่ไทยบอกว่าใช้รั้วลวดหนามเพื่อป้องกันการบุกรุกหรือการละเมิดแนวชายแดน มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่เป็นวิธีที่คิดมาแล้วว่าเหมาะกับสภาพพื้นที่ สภาพการเมือง และสภาพความสัมพันธ์ในช่วงนี้ที่สุดครับ เพราะมันทั้งเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกัน เป็นเครื่องมือชะลอการล้ำแดน และเป็นตัวช่วยให้การลาดตระเวนของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ถึงขั้นสร้างแรงตึงเครียดเท่ากับการตั้งสิ่งกีดขวางถาวร ประเด็นล่าสุดต่อมาครับ คณะ ไอ โอ ที เข้าไปตรวจสอบหมู่บ้านที่ถูกล้อมรั้วลวดหนามในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า คณะ ไอ โอ ที หรือชื่อเต็มๆว่า คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว จริงๆ แล้วมันก็คือทีมกลางที่ทั้งไทยกับกัมพูชาตกลงกันว่าจะเอาเข้ามาเพื่อลดปัญหาการเถียงกันแบบไม่มีที่สิ้นสุดว่าฝ่ายไหนทำอะไรในพื้นที่ชายแดน พูดง่ายๆก็คือ เป็นเหมือนคนกลางที่ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด เข้ามาดูด้วยตาตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น จะได้มีหลักฐานชัดๆ ไม่ใช่ต่างคนต่างพูดใส่กัน แล้วก็โทษกันไปมา คณะนี้ประกอบด้วยตัวแทนจากหลายฝ่าย ทั้งจากไทย กัมพูชา และบางครั้งก็มีตัวแทนจากประเทศอื่น หรือองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาช่วย เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ การที่คณะ ไอ โอ ที เข้าไปตรวจสอบหมู่บ้านที่ถูกล้อมรั้วลวดหนามเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ แต่เป็นเพราะฝั่งกัมพูชาเอาเรื่องนี้ไปบอกว่าไทยเอารั้วหนามไปปิดหมู่บ้านในฝั่งเขา ซึ่งถ้าปล่อยให้พูดฝ่ายเดียวก็จะเหมือนว่าไทยทำผิดจริง ทั้งที่ความจริงแล้วมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้น บางพื้นที่เป็นจุดที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนแบบชัดเจน ไทยเองก็มีเหตุผลว่าทำไปเพื่อความปลอดภัย เพราะพื้นที่แถวนั้นเพิ่งมีเหตุปะทะและมีความเสี่ยงสูงที่จะมีคนหรือกำลังทหารข้ามเข้ามา คณะ ไอ โอ ที ก็เลยเข้ามาดูให้เห็นกับตาว่าพื้นที่ที่ถูกล้อมรั้วมันอยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งไหนกันแน่ แล้วรั้วที่ว่ามันปิดกั้นจริงๆ จนชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่า หรือแค่กั้นในส่วนที่ไทยมองว่าเป็นเขตของเรา การเข้าไปดูของเขามันสำคัญตรงนี้ครับ เพราะถ้าปล่อยให้เถียงกันด้วยคำพูด มันจะไม่มีวันจบ ต่างฝ่ายต่างยึดแผนที่และมุมมองของตัวเอง แต่ถ้ามีคนกลางมาเห็นของจริงแล้วบันทึกไว้ ทุกอย่างก็จะอยู่ในเอกสารและภาพถ่าย ใช้เป็นหลักฐานในการเจรจาต่อได้ จุดประสงค์หลักๆของคณะ ไอ โอ ที ก็คือป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายจากความเข้าใจผิด สมมุติว่ากัมพูชาบอกว่าไทยล้ำแดน แต่พอคนกลางไปดูแล้วพบว่ารั้วอยู่ในเขตที่ไทยใช้งานมาตลอด มันก็จะช่วยลดแรงกดดัน ไม่ต้องเอาทหารเข้าไปยืนจ่อปืนใส่กัน นอกจากนี้ยังการสร้างภาพให้เห็นว่าไทยเองก็พร้อมให้ตรวจสอบ พร้อมให้คนกลางเข้ามาดูพื้นที่ที่เป็นปัญหา ไม่ได้ปิดบังหรือทำลับๆล่อๆ ซึ่งในเวทีระหว่างประเทศ ภาพลักษณ์แบบนี้มันสำคัญมาก เพราะมันแสดงว่าเราโปร่งใสและไม่ได้คิดจะรุกล้ำใคร อีกอย่างคือ การที่คณะ ไอ โอ ที มาดูด้วยตัวเอง จะทำให้เวลามีการประชุมเจรจาระหว่างสองประเทศ สามารถอ้างอิงข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง มากกว่าการพูดจากความรู้สึก หรือการอ้างฝ่ายเดียว เช่น เขาอาจบันทึกได้ว่า รั้วหนามกั้นอยู่ห่างจากบ้านชาวบ้านจริง แต่ไม่ได้ขวางเส้นทางลัด หรือรั้วอยู่ในพื้นที่ที่กองทัพไทยใช้เป็นแนวตรวจการมานานแล้ว แบบนี้มันก็จะช่วยไทยได้ตรงที่ข้อกล่าวหาว่าไปปิดหมู่บ้านจะฟังดูเกินจริง ข้อดีอีกอย่างของการมี ไอ โอ ที ก็คือทำให้ทหารไทยกับกัมพูชาลดโอกาสที่จะปะทะกัน เพราะถ้าฝ่ายไหนทำอะไรเกินเลย ก็รู้ว่ามีคนกลางเห็นอยู่ ทุกการกระทำจะถูกบันทึกไว้ พูดง่ายๆ มันทำให้ต่างฝ่ายต้องระวังตัวมากขึ้น ไม่กล้าทำอะไรแบบเสี่ยงๆ โดยไม่คิด เพราะรู้ว่าถ้าโดนจับได้จะเสียเครดิตทันที สำหรับไทยเอง การที่ ไอ โอ ที ลงพื้นที่ก็เหมือนการยืนยันว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำ เพราะเราเชื่อว่ารั้วหนามที่กั้นไว้มันอยู่ในพื้นที่ที่เรามีสิทธิ์ ไม่ใช่ไปตั้งมั่วซั่ว การเปิดให้ตรวจสอบก็เลยกลายเป็นแต้มบวกในสายตานานาชาติ ยิ่งถ้า ไอ โอ ที รายงานออกมาแล้วไม่มีข้อสรุปชัดๆ ว่าไทยทำผิด ก็ยิ่งทำให้ข้อกล่าวหาของกัมพูชาดูไม่หนักแน่น ในระยะยาว การให้ ไอ โอ ที เข้ามาทำงานบ่อยๆ ยังช่วยสร้างบรรยากาศให้พื้นที่ชายแดนสงบขึ้น เพราะมันเป็นการส่งสัญญาณว่ามีสายตาคนกลางคอยจับจ้องอยู่ ไม่ใช่ว่าทั้งสองฝ่ายจะทำอะไรได้ตามใจ พูดง่ายๆ เหมือนมีครูคุมสอบอยู่ในห้อง ใครจะโกงหรือทำอะไรแอบๆ ก็ทำได้ยากขึ้นครับ สรุปแล้ว ไอ โอ ที คือคนกลางที่เข้ามาดูสถานการณ์จริง เพื่อป้องกันไม่ให้ไทยถูกใส่ร้าย และช่วยให้การเจรจามีข้อมูลจริงมากขึ้น การเข้าไปตรวจสอบหมู่บ้านที่ถูกล้อมรั้วลวดหนามในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม จึงเป็นโอกาสให้ไทยแสดงความโปร่งใสและลดความตึงเครียดในพื้นที่ เป็นเหมือนกันชนที่ช่วยกันไม่ให้เรื่องลุกลามจนเสียการควบคุม ทั้งยังทำให้ฝั่งเราได้คะแนนในเชิงภาพลักษณ์ว่าเราพร้อมให้ตรวจสอบและทำงานร่วมกับคนกลาง เพื่อหาทางออกที่สงบมากกว่าการใช้กำลัง
ประเด็นต่อมาครับ จนถึงปัจจุบันสถานการณ์ยังค่อนข้างตึงเครียด แม้มีการติดตั้งผู้สังเกตการณ์แต่ก็ยังมีการกล่าวหาละเมิดยึดยิงกันเป็นระยะ ถ้าจะให้พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ว่าทำไมจนถึงวันนี้ สิบห้า สิงหาคมวันนี้แล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังตึงเครียดอยู่ ทั้งๆที่มีการติดตั้งผู้สังเกตการณ์ไปแล้ว เหตุผลมันไม่ได้มีแค่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังทำผิด แต่เป็นเพราะรากของปัญหามันฝังลึก และความไม่ไว้ใจกันมันสูงมาก จนแค่มีคนกลางมายืนดู มันก็ไม่ได้ช่วยลบความระแวงออกไปทันที ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่ชายแดนที่เป็นปัญหา มันไม่ได้เป็นแค่เส้นแบ่งบนแผนที่ แต่มันเป็นพื้นที่ที่มีทั้งคุณค่าทางยุทธศาสตร์ การเมืองและจิตวิทยา สำหรับไทยเรามองว่ามันเป็นเขตที่ต้องรักษาไว้ เพราะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและศักดิ์ศรีประเทศ ส่วนฝั่งกัมพูชาก็มองว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องปกป้องเหมือนกัน เพราะเขาก็อ้างสิทธิ์ในบางจุดมาตลอดหลายสิบปี ดังนั้นทุกการเคลื่อนไหวในพื้นที่นี้ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ฝ่ายตรงข้ามก็มักจะตีความว่าเป็นการยั่วยุหรือท้าทาย แม้จะมีผู้สังเกตการมาช่วยดู แต่งานของเขาไม่ได้ครอบคลุมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ไม่ได้อยู่ทุกจุดพร้อมกันหมด การจะเก็บหลักฐานหรือจับผิดแบบทันทีทันใด มันจึงทำไม่ได้ตลอดเวลา ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ยังมีโอกาสเกิดเหตุเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นได้ เช่น มีเสียงปืนดัง หรือมีการเคลื่อนย้ายกำลังเล็กๆ ฝั่งหนึ่งอาจบอกว่าการฝึกหรือป้องกันตัว แต่ฝั่งอีกด้านก็จะเอาไปตีความว่าการละเมิดหยุดยิง แล้วพอมีข่าวออกมาก็กลายเป็นว่าฝ่ายตรงข้ามทำผิด ทั้งๆที่บางครั้งข้อเท็จจริงมันยังไม่ชัด อีกอย่างคือเรื่องความเชื่อใจมันไม่ใช่สิ่งที่จะสร้างได้ในไม่กี่วัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการปะทะจนมีคนเจ็บและเสียชีวิต ความรู้สึกฝังใจทั้งในระดับทหารและชาวบ้านชายแดนมันยังอยู่ ทุกคนเลยตั้งการ์ดสูงมาก การมองการกระทำของอีกฝ่ายก็จะเป็นในเชิงลบไว้ก่อน ยิ่งถ้ามีข่าวหรือภาพที่ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียโดยไม่ตรวจสอบ ก็ยิ่งทำให้ไฟความระแวงลุกโชนขึ้น นอกจากนี้ฝั่งกัมพูชาเองก็มีการใช้เรื่องชายแดนไปสร้างกระแสในประเทศ เพื่อให้คนรู้สึกว่ารัฐบาลเขากำลังปกป้องแผ่นดินอย่างแข็งขัน ฝั่งไทยก็เช่นกัน เราเองก็ต้องยืนหยัดว่ากำลังรักษาอธิปไตยของเราอยู่ ดังนั้นบางครั้งการกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปด้วย ไม่ใช่แค่ปัญหาความมั่นคงเพียวๆอีกต่อไป เรื่องที่สำคัญคือการติดตั้งผู้สังเกตการณ์มันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งในการลดความร้อนแรง แต่มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาได้ทันที เพราะผู้สังเกตการณ์มีหน้าที่หลักคือบันทึกและรายงาน ไม่ใช่เข้ามาห้ามหรือแก้ปัญหาในจุดนั้นทันที การที่ยังมีการกล่าวหากันว่าละเมิดหยุดยิง ก็เพราะต่างฝ่ายยังมองว่าต้องคอยจับผิดอีกฝ่าย เพื่อจะได้ไม่เสียเปรียบในอนาคต เวลามีการเจรจาสำหรับไทยนะครับ เรามองว่าการมีผู้สังเกตการณ์มันช่วยในระดับหนึ่ง เพราะทำให้เรามีหลักฐานจากคนกลาง ไว้ตอบโต้ข้อกล่าวหาที่เกินจริง แต่เราก็รู้ดีว่ามันไม่สามารถปิดโอกาสการสร้างสถานการณ์ของฝ่ายตรงข้ามได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไทยเลยยังคงต้องเพิ่มกำลังลาดตระเวน และจับตาพื้นที่เสี่ยงอยู่เสมอ สรุปแล้วความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลายทั้งๆทที่มีคนกลางคอยดู ก็เพราะรากของปัญหามันลึกและซับซ้อน ทั้งเรื่องสิทธิ์ในพื้นที่ ความไม่ไว้ใจกันที่สะสมมานาน และการใช้ประเด็นชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมือง พูดแบบบ้านๆคือ ต่อให้มีกรรมการมายืนในสนาม แต่ถ้าสองทีมยังไม่เชื่อใจกัน และยังมีปมในใจจากแมตช์ก่อน ก็พร้อมจะหาเรื่องกันได้ตลอดเวลา และทุกจังหวะเล็กๆ ก็พร้อมจะถูกขยายให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอครับ
สรุปสุดท้ายครับ ผมว่ามันก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ออกมาเป็นภาพใหญ่ของความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาช่วงนี้ได้ชัดเลยครับ และที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันเป็นปัญหาที่ฝังรากมานาน จนเหมือนจะกลายเป็นวัฒนธรรมความไม่ไว้ใจกันไปแล้ว ทุกครั้งที่มีเหตุเล็กๆ มันก็จะถูกขยายให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเหตุผลและมุมมองของตัวเอง และไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายยอม
อันดับแรกที่เห็นชัด คือปัญหาชายแดนตรงนี้มันไม่ได้เป็นแค่เส้นบนแผนที่ แต่มันเกี่ยวข้องกับทั้งความมั่นคง ความภาคภูมิใจ และการเมืองภายในประเทศของทั้งสองฝั่งสำหรับไทย พื้นที่ที่เรายืนอยู่ มันคือเขตของเรา เป็นพื้นที่ที่ทหารไทยดูแลมาตลอด เรามีทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และการใช้ประโยชน์ที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ส่วนกัมพูชาเขาก็มีเหตุผลในแบบของเขาที่จะอ้างสิทธิ์ ดังนั้นทุกการกระทำของอีกฝ่ายจึงถูกมองด้วยแว่นแห่งความระแวงเสมอ ไม่มีใครเชื่อใจใครเต็มร้อย ต่อมาการที่ไทยใช้รั้วลวดหนาม มันก็สะท้อนความจริงข้อหนึ่งว่า พื้นที่ตรงนี้มันไม่เคยมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนในสายตาทั้งสองฝ่าย การตั้งรั้วก็เหมือนการบอกว่าเส้นนี้เราเห็นว่าเป็นเขตของเรา เป็นการป้องกันตัวและเตือนอีกฝ่ายว่าอย่าล้ำเข้ามา แต่สำหรับกัมพูชาการเห็นรั้วแบบนี้กลับเหมือนการประกาศยึดพื้นที่ทำให้ความไม่พอใจมันพุ่งขึ้นทันที เพราะเขากลัวว่าถ้าปล่อยไว้จะกลายเป็นเหมือนการยอมรับโดยปริยายว่าเส้นนั้นเป็นของไทย นี่แหละครับที่ทำให้ลวดหนามเส้นหนึ่งกลายเป็นประเด็นระดับชาติ แม้จะมีผู้สังเกตการเข้ามาช่วยดู ซึ่งในทางหลักการมันก็ดี เพราะทำให้การเถียงกันมีหลักฐานมากขึ้น ไม่ใช่ต่างคนต่างพูด แต่ในทางปฏิบัติ ผู้สังเกตการไม่ได้อยู่ทุกจุดทุกเวลา ช่องว่างตรงนี้ทำให้ยังมีโอกาสเกิดเหตุเล็กๆ ที่ถูกอีกฝ่ายนำไปขยายความได้อยู่เรื่อยๆ ยิ่งเมื่อฝั่งกัมพูชาใช้เรื่องชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมืองภายใน เพื่อสร้างภาพว่ากำลังปกป้องแผ่นดินอย่างเด็ดขาด ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศการเจรจามันอึมครึมอยู่ตลอด สิ่งที่เราเห็นชัดจากเหตุการณ์รั้วลวดหนามและข้อกล่าวหาละเมิดหยุดยิง ก็คือความไม่ไว้ใจกันมันฝังลึกมาก ทั้งสองฝ่ายพร้อมจะตีความการกระทำของอีกฝ่ายในทางลบแทบจะทันที และใช้เรื่องนี้เป็นแต้มต่อในเวทีเจรจา ซึ่งสำหรับไทยเราก็ต้องยืนหยัดปกป้องพื้นที่ที่เรามองว่าเป็นของเรา พร้อมแสดงให้เห็นว่าเรายินดีให้คนกลางเข้ามาดู เพื่อพิสูจน์ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด การเปิดพื้นที่ให้ตรวจสอบมันไม่ใช่การยอม แต่เป็นการแสดงความมั่นใจในสิ่งที่เราทำ ถ้ามองจากมุมคนบ้านๆ ผมว่าเรื่องนี้มันเหมือนเพื่อนบ้านที่มีรั้วไม่ชัด ต่างคนต่างบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของตัวเอง วันหนึ่งเราก็ไปขึงเชือกกั้นไว้กันหมา เพื่อนบ้านอีกฝั่งเห็นแล้วก็โกรธ คิดว่าเรามาแอบยึดพื้นที่ ก็เลยไปดึงเชือกออก พอคนกลางมาดูก็ช่วยได้แค่จดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ความรู้สึกไม่ไว้วางใจกันมันยังอยู่เต็มๆ เพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เชือก มันอยู่ที่ใจของคนสองฝั่งที่ไม่เชื่อใจกันมานาน สรุปก็คือจนถึงตอนนี้ความขัดแย้งมันยังตึง เพราะรากของปัญหามันลึกเกินกว่าที่เครื่องมืออย่างผู้สังเกตการณ์หรือข้อตกลงหยุดยิงจะมาแก้ได้ในเวลาอันสั้น การตั้งรั้วลวดหนามเป็นแค่หนึ่งในวิธีป้องกันของไทย แต่สำหรับอีกฝ่ายมันคือสัญลักษณ์ของการไม่เชื่อใจกัน พอรวมกับบรรยากาศการเมืองและประวัติศาสตร์ที่ขัดแย้งกันมายาวนาน มันก็เลยทำให้ทุกอย่างยังไม่คลี่คลาย และยังพร้อมจะประทุได้ทุกเมื่อ หากมีจุดชนวนใหม่เกิดขึ้นครับ